จะปล่อยให้เธอได้สบายจะปล่อยให้เธอได้หัวเราะให้เธอได้ร้องให้นอนคนเดียวได้ยังไง อากาศมันหนาวทุกวันนี้จะอุ่นอย่างนั้นที่มือฉันให้เธอหลับฝันในอุณหภูมิที่มันคลาย ถ้าหากเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเธอหนาวก็บอกกันถ้ามันจะหนาวก็อยากจะไปไม่ไกล ให้เธอได้ฉัน ให้เธออะไรก็บอกฉันให้เธออะไรก็มีคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลิน ไปกับฉันขอฉันเธอเป็นนอนหลับ รังเกียจใช่ไหมนวดไหล่ได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เมื่อกลับมาจากฝันดี เก็บยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนไม่อยากจะฝันที่เธอเก็บเอาไว้ ปล่อยความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งแรงนั้นตื่นมาจะพบว่ามีบางคนกอดเธอไว้ โอ้ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนหลับ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลินไปกับฉันกอดฉันเพื่อเมื่อไหร่ รังเกียจใช่ไหมนวดไหล่ ไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เมื่อกลับมาจากฝันดี ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหม ให้ฉันได้ทำใจ มีแต่เธอที่แสนดี ที่ใจ
อย่ามัวแต่ดูคนข้างๆช่วยกันร้องหน่อย แหม
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อน ให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉันขอชุบรุงพลัง ไม่เกี่ยวใช่ไหมเลือดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมเจ็บป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ก็กลับมาเธอฝันดี
ขอโทษนะ เดี๋ยวก่อน กรี๊ดเนี่ยกรี๊ดให้คนร้องหรือคนเชียร์ข้าง
โอ้ยน้อยใจอะไรพี่นัทน้อยใจแล้วขอเสียงดังๆให้พี่นัทพี่นัทหน่อยครับ โอ้โหโอ้โห ไม่พี่ ไม่เราเนี่ยตั้งใจจะเชียร์จริงนะแบบว่าวันนี้เราอยากจะเป็นอารมณ์คนดูบ้างไงฮะ
ๆเอาเหรอ
ร้องไป
แล้วเป็นยังไงเป็นอารมณ์คนดูแล้ว
ต้องงั้นงั้นเนี่ย เราเป็นคนดูเนี่ยครับ
ไม่รู้เขาจะเสียตังค์มากันทำไมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่คือคือเรารู้สึกว่าเราดูเนี่ยมันก็ต้องทำแบบว่าอ่าทำอะไรให้ทุกคน แบบว่าถ้าเกิดแบบสมมติพี่พี่ร้องอยู่ใช่ป่ะต้อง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 ถือป้ายไฟแล้วก็ต้องโบกแล้วก็ช่วยร้องเต็มที่นะเพราะว่าเราเป็นคนดูเราตั้งใจมาดูนะ ถ้าเกิดมานั่งเฉยๆก็มันคงไม่สนุกนะเพราะว่าเห็นหลายคนที่เขานั่งแล้วก็
ไอ้
เฉยๆมากนะ
บางคนเขาก็ร้องไม่เป็นไหมเพลงมันคำมันเยอะมาก
เราไม่เป็นก็ไม่เป็นไรโยกหัวเอากระดิกกระดิกเท้าเอาอะไรก็ได้นะ มันมีได้หลายอย่างนะ
เอาอย่างนี้ก็ดิเท้าด้วยลุกลุกลุก
หรือไม่ก็แบบว่าลุกขึ้นมาถอดเสื้อผ้าเต้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ครับอันนี้ออกแนวอนาจารนะล้อเล่นนะฮะแต่พี่นัททำได้นะวันนี้ไม่ไม่ไม่ทำไม่ลงให้นะฮะ
ไปรอวอลลุ่มเล่มต่อไปแล้วกันนะ
โอ้ยวอลลุ่มเล่มต่อไปพี่นัทเขาจะถอดนะฮะ วอลลุ่มเสื้อติดต่อด้วยนะ
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
อ่ะ
อ่ะเพลงต่อไปนี้เอาถึงคิวตอนแรกดีกว่าใช่ ไม่ได้เตรียมเลยไหมเออ
วันนี้เล่นอะไรอ่ะเล่น เล่นเปียโนหรือเล่นกีตาร์
เล่นตัวเล่นตัว
ถามเพื่อนคำถามนะวันนี้เล่นอะไรไอ้เล่นตัวเล่นทุกวันไม่ต้องตอบ วันนี้เล่นอะไร
เล่นเปียโนหรือเล่นกีตาร์ใช่ป่ะ
อ่า ตอบให้ตรงคำถาม
ทำไมเราจะเล่นได้แค่สองอย่างเองอ่ะ
ก็มีแค่เล่นกลอง
เราเล่นเราเล่นอย่างอื่นบ้างได้ไหมฮะ
ไม่อะไรเลย
เล่นของสูง อ่ะพอแล้วพอแล้ว จะเล่นอะไรเยอะแยะ เป็นโนแล้วกันนะครับเพราะวันนี้เราขอ
ไปฟังต้นกับเปียโนบ้างครับ
อ่า